ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับมาตามเลขวิ่งแม่นๆนะครับ เลขวิ่งแม่นๆครับร้านอาหารตามสั่งโชคลาภก้อยนะครับพี่น้อง FC
เอาเพราะฉะนั้นนี่
ครับ เมียค่า
ป้ามาจอดที่หยังก่อนนี่
ตั้งพันให้บอกก็ซื้อ
ไม่ได้บอกว่า
เพราะว่า มองนี่ละมองเลขวิ่งแม่น
โอ้แต่ว่าสิมากินข้าวบ่แม่นด้วย
ๆว่า
ไม่จังกินไปเมื่อกี้นี่
สิมาประกบใส่เลขเซียนนาดีเพราะว่าเลขเซียนนาดีได้มาซี
กับ
ทาอยู่นี่เพิ่นได้ตัวใดก็คือประกบใส่เลขเซียนนาดีเลย
โอ้มาตามเลขวิ่ง
จัดไปเลย งวดก่อนงวดที่แล้วเสียดตัวเดียวเพิ่นซื้อเลข
ครับ
91
โอ้โห
เพิ่นเล่นล่างอย่างเดียวเพิ่นบ่เล่นนั่นเพิ่นบ่ขึ้นบ่ลง
ครับผม
เพิ่นได้ 91คร่าวๆจังค่อยไปสัมผัสเพิ่น
ครับ
งวดก่อนเพิ่นได้200,000
งวดก่อนนี่ว่าได้200,000
ครับผม ได้200,000ถ้างวดก่อนถ้าเซียนนาดีได้ออกมาหาแม่จันลาบก้อย จังได้ก็ได้เงิน
โอ้ครับไป ทั้งที่ห้องไปเบิ่ง
ไปพาเขาไปเบิ่ง
ว่า เพื่อนสิให้ตัวใดกันมาเป็นอีหลีบ่
แม่นครับนี่ล่ะมองแม่นๆที่สุดในโขงเขต
ก็เขตเนี่ย
อำไว้ก่อนบ่บอกตำแหน่งว่าอยู่ไสย่านเราบ่อยากให้ดัง
บ่ บ่
เราย่านมันอั้น
ครับผมเอาไปเบิ่งกันบัดที่นี่
เราย่านอั้น ครับ แต่ว่าร้านเพิ่นเด้อพี่น้อง
คือว่าสิมากินลาบกันอยู่ดอกก็จังว่าดี
FC นี่ร้านนี่พี่น้องอาจจะเคยเห็นเนาะครับเนาะ
ครับผม อ๋อพี่น้อง FC ครับ ตึงเสียงมันกันครับพี่น้อง FC นี่ละมองที่ว่าเลขเจ็ดเลขวิ่งที่แม่นยำที่สุด
แม่น
นะครับ
เบิ่งน้ำหยัง
อ่ะไปพี่น้อง FC
ไม่มีแต่ไม้มงคลอยู่หน้าร้านเพิ่น
โอ้แม่มงคล
ไม้ดอกไม้ซุมมื้อนี้ก็กวักโชคลาภเข้ามาในร้านคือกันเด้อ
ครับ
มีความเชื่ออยู่เด้อพุ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นถือเลขแต่ละงวดมีแต่หลักแสนขึ้นบ่เคยถือหลักหมื่น
ครับก็จะรักแสน
แม่น
โอ้ฉะนั้นว่า อ่ะ มาตามกันนะครับว่า
ครับแม่จัน
เพิ่นจะให้ตัวใด
ร้านลาบนะครับพี่น้อง FC
โอ้ยตกใจว่าเราสิพามากินลาบที่สุดดอก
ครับพี่น้อง FC พี่น้อง FC อยากมาแวะอุดหนุน
ครับผม
มาได้หิวข้าว
มองเนี่ย
หรือว่าไปเที่ยวคำชะโนด
ครับ
ก็มาแวะ
มาแม่ได้
โชคลาภก้อย
โอ้ร้านลาบร้านก้อย
ร้านโชคลาภก้อย
กันเดียดได้บ่พิเศษพร้อม
ครับ ครับสวัสดีครับแม่จันครับ
เอาครับผมโอ้นี่ตัวจริงเสียงจริงตัวสั่น
นี่ละผู้เพิ่นเคยได้เงินหลายๆ
ครับผม
เฮาต้องมีแนวทางเด็ดๆมาประกบกับเลขเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าเฮาต้องค่อยไปฟังเบิ่งเพิ่นสิบรรยายว่าเลขวิ่งของเพิ่นมาตัวใด
ครับ โอ้ครับ
แต่ว่าเซียนนาดีสิเอากบใส่ประกบใส่แต่เลขเซียนนาดีเท่านั้นบ่เลขเพิ่นมาใส่
เอ้า บ่ได้พูดมาใส่
บ่
เจ้าประกบเรียกเช่นนาดี
แม่น
คนเดียวเท่านั้น
เท่านั้นเพราะว่าของผมแม่นเด้
แม่นบ่
เลขวิ่งผมแม่นเด้ผมต้องเอามาประกบ
เอาละพี่น้องพี่ครับผม
แต่ว่าบ่ได้ฮู้ว่าเลขเพิ่นมันมาตัวใด
บัดที่นี้มาฟังกัน
คันมาแล้วฮู้แล้ว ก็คือรีบจัดเลยบ่ทันอั้น
ครับ ครับ
จับใส่กันเลย
แม่น
กระสันกระอันเล่นบ่
แม่น
เอา
เอามาเบิ่งครับ
นั่งลงอีกสักหน่อยก่อน
ท่านผู้ชม
เอาก่อนอื่นสวัสดีแม่จันอีกรอบหนึงนะครับพี่น้อง
จ้า
FC นะครับว่า แอดนึกว่า พ่อชื่อนาดีเพิ่นจะพามากินลาบ ก็จะกินข้าวไปไม่กี่นี่ทีนี้
ตั้งใจ อำไว้ซื่อบ่บอกเพราะว่า
ก็ได้ แบบ มาโดยที่ไว้ตั้งตัวแล้วพี่น้อง FC ว่า
แม่นเฮา
นี่ละค่อยแม่น
ต้องถือให้ FC เบิ่งก่อน
ครับ
จั่งค่อยสิ นั่น
เอาฉะนั้นเราก็ไปท่านตัวท่านหูจักหรอ
เอาได้ก็ไปเลยเดี๋ยวออกจากนี้ก็เดินทาง
เอาเพิ่นบ่ได้เราก็ไปแต่เราหูจักหม่องดอกเด้
ไป
แม่นบ่ซั่น
เอาเลขเฮาพันได้ไหมเฮาเอานำเพิ่นซะกัน
บ่ โอ้ต้องเอาได้สักคนบ่
แม่นตัวเพิ่น
จักแล้วว่ามาหูจักแล้วไปโลด
สิไป <laughs>
ก็ว่าโอ้ไปซั่นดิ
โอ้ใบตาเฮานี่ล่ะกับ FC เฮานี่ล่ะในช่องเฮานี่ล่ะ
เอาเว้าม่วนน้องหัวกันไปได้อพี่น้อง FC
จ้า
นี่ครับแม่จันร้านลาบ ซึ่งงวดที่แล้วแอดจะขอถามนะพี่น้องนะว่า เลข ที่ไปที่มานี่ เลขวิ่งตัวเดียวบ่แม่
จ้า
เอ้าแม่ฝันหรือเลขนิมิตหรือเลข
บางเทื่อก็ฝันงวดมันออก89ล่างนั่นจังแม่นฝันได้
คำนวณ โอ้ฝันได้
ฝันว่าเลขล่างออก89
ครับผม
ตรงๆเลยแหม ก็ได้200,000กว่าน่ะงวดนั้น
งวดบางนึงหั่นน่ะ
งวด89ล่างน่ะแหม
งวด 8 9ล่างได้200,000กว่า
จ้า
รอบที่แล้วซื้อตัวใดก็
บัดนี้อันงวดต่อมางวดมันออก61ล่างมันบ่
ครับผม
ก็ฝันว่าเลขล่างออก51มันผันไปออก61
โอ้ต้องขึ้นแต้มนำ
ก็ข้อยกันซื้อข้อยกันฝันได้ตัวใดข้อยก็ซื้อตัวนั้นแหมข้อยบ่ขึ้นบ่ลง้เป็นนะ
ครับผมโอ บ่ขึ้นบ่ลงบ่เปลี่ยนเนาะก็เอาตรงๆเลย
ถ้าฝันได้ตัวใดก็คือเอาตัวนั้นนะ
โอ้ที่ไปที่มาเนาะแม่เนาะ
บัดนี้
แล้ว
งวดนี้มันได้มาสามเอิ้นได้มาหกงวดบางหันมันได้สามบน
โอ้ มันได้3บนมันก็ออก63เนาะ
สาม แม่น บัดนี้งวดนี้ได้หก
เอา
ครับ
หกมา
โอ้พี่น้องครับ6ตัวเดียวเนี่ย
ได้หก เอา
แม่น
6ตัวเดียวงวดก่อนนี่เพิ่นให้3มา3อยู่หลักหน่วย
เต็มเป่า อืม
งวดนี้6ก็สิบ่หลักหน่วยคือกันบ่พี่น้อง
อืม
ปกตินี่ มัน ได้แค่ตัวเดียวเนาะแม่
แม่น
ตัวเดียว
มาตัวเดียวละตัวเด่นมัน
เอา
ตัวเด่นเลยงวดนี้
เฮาสิลองให้แม่จันเราจับคู่ให้เบิ่งบ่
เอาก่อนที่จับโค ขอสัมผัสเช่นอดีตก่อน บัดนี้เรียกเช่นอดีตที่วิ่งตัวใดบัดนี้
เลขวิ่งมา4ครับ
มาสิ
ครับมา4
นานพี่น้อง FC พิจารณาเอาบัดที่นี่เอาให้แม่จันเพิ่นจับคู่ให้
จับคู่กันเอาปากกามา
เอาครับผม มันจะตรงกับเลขข้อเส้นอดีตซึ่งข้อเส้นอดีตได้4แม่จันได้
อ่า อืม
6นะครับ
ที่16เนาะ
ครับผม
ครับ
16 กย กพเนาะ
ก็พอ
กพ
เจ็ด เด่นสามเต็มเป๋าเอ้ย เด่นหก
เดือนหก
หลง
เดือนหกวิ่งหก
อืม
ครับมาหกเด้อพี่น้อง FC
หกเต็มเป๋าหก
ครับให้หกเม็ดเดียวแข็งๆเลย
หกก็บนก็คือ64
ครับนั่นพี่น้อง FC เอาบาทที่นี่ โอ้นะพี่น้อง FC ขอให้โชคมันเด้อบาท
64 ถ้าล่าง ก็ล่องลงล่างน้ำเนาะ
ล่างเอาไว้บางทีก็ได้ครับนี่
บ่
ไว้ข้างใต้อันนี้บน
ร่องลงทางมันนั่นแม่เนาะ
อันนี้บนเนาะ
ครับ
ครับ ครับ
โอ้64เป็นแขนเลยตัวนี้
อันนี้ล่างบัดนี้
ครับ
แต่ว่าก็เป็นคนมีเส้นมักฝันแม่นนะ
โอ้มักฝันแม่น
งานแล้วฝันแม่นอีหลี
ฝันแม่นอีหลี
ครับผม
ถามมาตามโค้งสุดท้าย
อัน
คงสุดท้าย
เลขฝัน
ครับผม
นี้ล่างก็ มันสิมี
06
นั่นล่ะ
68
06กับ68เอานะครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ
ล่าง
งวดนี้คือแม่จันฝันแม่นเพิ่นว่า คล้ายๆว่าคนมีเส้นนะครับพี่น้อง FC นะครับฝันตัวใดออกตัวนั้น
เอาใส่โลโก้เพิ่นก่อน
ที่เอาประกบนี่คือประกบ เลข4ของแม่เองหรือว่าของพ่อเช่นดี
เลขมีตัวเดียวของข่อยอันหก
เลข 6ของแม่6เนาะ
แม่น
ของพ่อเช่นดี4 6 4 อันนี้เป็นเลขล่างนี่
นี่ล่ะตั้งเสียวมาจับใส่กัน
ฝันบ่นี่คือกันบ่นี่
บอมอัน
ฮือเอาหลักหก
ก็ตามสูตร
ตามสูตร
ตามสูตร
อันนี้เลข
เอาหกนี่เป็นตัวล่างตัวตั้ง
เออ
ครับผม
หลักหน่วยหลักสิบก็ได้หก
ครับไปได้ทั้งหน่วยทั้งสิบ
แม่น
นะครับพี่น้อง FC นะครับ
แต่ว่าเอาบนเอา
ให้
บนอาจมันสิมาอันคู่นี้ก็ได้
เออเอาอย่าพบเบียดบนเอาต่อจากนี้ก็ได้ครับ
อาจจะมาตัว
เอาอันกัน
ครับ
ครับ
มันมาสั่นอยู่หน้ามันมาคู่นี้อ้ยู่
โอ
ครับ
67
คัน
กัน
6 6 4กับ6
ครับ
7นี่เนาะ
กัน 67นี่
เอา ครับ
ครับผม เอาบัตรที่นี่พี่น้องมีรุ่นกันเด้อพี่น้อง แม่จันแสนแตกนะครับ
เพราะว่ามันจับคู่มามันมีอยู่หน้า67กันมันมาบนอยู่
ครับผมโอ้มันมาบ่นอยู่ติ
เออแต่สองคู่นี่ก็คือบนนะ
ครับ
เออมือล็อก
โอ้ยล็อกนี่
มือล็อกมือล็อก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อล็อกก็เป็นท่านนี่ ใช้กุญแจก็บ่เห็น
เมื่อล็อกเลขไหม
บ่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวว่ากุญแจล็อกนี่บ่เห็นกุญแจสินี่
เมื่อล็อกมันล็อกเลขไหมมือไหม
ครับ
มันจะไปอันออกตัวอย่างนี้ร้านโชคลาภก้อย
อืม
ครับผม เอาอย่าลืมมาซอยอุดหนุนนะครับพี่น้อง FC กินลาบกินก้อย
อืม
โชคดีบ่โชคดีก็มาแวะ
ครับ
นะครับ
ครับพี่น้องเดินทางผ่านคำชะโนดสิเขาอำเภอหนองหานมาจากคำพูว่า
ครับ
มาแวะกินข้าวได้
ครับ
ร้านโชคลาภก้อยนะครับ
เอาพี่น้อง FC
สี่แยกทางงัว
ครับ
สิ
ครับ
ที่แยกขางัว โอ้ตรงนี้เป็นที่แยกขางัวได้ไหมเนาะ
เอาขึ้นไปแดงเลย
เออ
อ่ะ
สี่แยก
แยกทางวัว
ป้ายแดงเลยนะครับ
พี่น้อง FC อยากได้เลขวิ่งดังๆนะครับก็มาแวะเอาน้ำแม่จันก็ได้เด้อ
เพราะว่า มัน
บนสี่แยกของงัวดินี่สี่แยกขางัว
ล็อกมันมา
มา
ครับผม
ล็อกมันมามันสิจับคู่มาให้จั่งซี้เลย
โอ้ถ้าล็อกมันมามันจะจับคู่ให้6
ครับ
4 6 7 เลย
อืมแต่ว่ามันออกมันคือตรงๆมันบ่ออกตัวกลับเดะ
ครับตัวตรงเลย
อืมถ้าออกคือออกตรงๆเลย
ครับ
มันบ่ออกตัวกลับจักเที่ยไหม
เพิ่นลงทุนบ่เลขหลายตัวเดิยังว่าเพิ่นได้หลายนี่
ถ้ามาคือ อืม
ครับผมโอ้
ถ้ามันมาคือจั่งตรง
สองคู่ สองคู่บนสองคู่ล่างเท่านี้
ๆแม่น
ก็บ่หลายด้วยพี่น้องขั้นตรงๆได้ส่วนมากคนจะให้ตรงๆได้ถ้าเข้าตัวกลับถือว่าได้หน่อย
อืม เออ
<laughs> เนาะ
ส่วนนี้บนเนาะนี่เนาะ
ครับบน
ขีดลัดไว้
เออ
อ่ะผิด
อันนี้ตัวกัน
อืม
ครับ
ชุดตัวกันเด้อพี่น้อง FC กันก็บ่แม่นบ่ธรรมดาครับเก่ง
ครับ
อันนี้ก็บนนะครับ
งวดคันแม่นมันออกอันคันฝันว่าอันออกหาหนึ่งล่างไหม
วันที่ 16
โอ้เขามันออกหาหนึ่งแฮงสิหลาย
ออก โอ้ยได้หลายแสนอยู่แล้วออกหาหนึ่งมันน่ะออก661ซะ
ว้า เนาะ
โอ้ข่อยเสียดายว่าซั่น
อ่ะครับผม
เสียดาย
นึกว่า พอเส้นดีมาอย่างบัตรใจได้มาเอาตัวดีให้พี่น้องที่แคปหน้าจอกันไว้ถ้าอยากมีโชคถ้าอยาก
จ้า
คนทุนหน่อยนะครับคนทุนหน่อย ที่บ่เคย
เอาแม่จันยก
มีโชคมีจักเทีย
เลขขึ้นใส่นะครับ
กะมาเบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เด้อครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอให้ความครับมือบังตัวเลขครับแม่จันครับ
อ่ะ แม่จัน คนมีเซนส์นะครับพี่น้อง
ครับ
FC
อืม
คำว่ามีเซนส์นี่แน่นอนนะครับ เพิ่นได้6ตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นฟันให้ตัวเดียวคือ6 4ครับ
ครับเพิ่นถือกแต่ละงวดบ่มีหลักหมื่นนะครับ
ครับ
มีแต่หลักแสน
มีแต่หลักแสนขึ้นไปเลย
เอาพี่น้อง FC
อ่ะ
ขอโชคขอมันนำแม่จันแล้วเฮาก็เดินทางต่อกุมภวาปี
แคปหน่อย ครับ ครับ บ่
ไปซื้อเลขลอตเตอรี่ ไปซื้อลอตเตอรี่
เนาะ
ได้เราได้ซื้อไว้จ้ะ
ลอตเตอรี่ว่ามาขายเดี๋ยวคันไม่ขายเดี๋ยวจับจวดจากฟาดบึ้มเลย
เอาขอบ คุณแม่จันหลายๆครับ
ขอบคุณขอบคุณครับผม
อ่าจ้ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ